สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่มมินิ SUV ในบ้านเรา รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้ เริ่มเข้ามาทำตลาดเป็นยุคแรก ๆ ตั้งแต่ปี 80 ครับ จนถึงณปัจจุบันต้องบอกว่ากาลเวลาทำอะไรเขาไม่ได้ เพราะราคามือสองยังแตกต่างจากราคามือหนึ่งแค่นิดเดียว
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดแห่งความคุ้มค่า อย่าง West Lake
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา Suzuki Vitara JLX โมเดล 3 ดอนะครับ ขอขอบคุณลุงโตที่เป็นคนทำโปรเจกต์ตัวนี้จนสมบูรณ์แล้ว และรถคันนี้ขายนะครับ หากใครสนใจติดต่อได้ตามรายละเอียดในคอมเมนต์ครับ วิทาร่าหรือบางคนรู้จักในชื่อ Escudo Sidekick และ Sunrunner เป็นรถในกลุ่มมินิ SUV หรือว่า J Segment ของทางค่าย Suzuki ซึ่งขึ้นชื่อในการทำรถยนต์ขนาดเล็กและเครื่องยนต์เรือครับ เปิดตัวครั้งแรกในปี 1988 จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด 5 เจนครับ เจนที่ 1 ET TA ในปี 1988 เจนที่ 2 FT GT ในปี 1998 เจนที่ 3 JT ในปี 2005 เจนที่ 4 LY ในปี 2015 และเจนที่ 5 YM ในปี 2022 ซึ่งจะเรียกว่า Grand Vitara มีขายเฉพาะประเทศอินเดียเท่านั้นครับ และเป็นรถรุ่นหนึ่งที่อยู่หลาย section มากครับ ในช่วงปี 1988 จนถึงปี 2005 อยู่ในกลุ่มมินิ SUV ในช่วงปี 1998 จนถึงปี 2017 จะอยู่ในกลุ่มของ Compact SUV และตั้งแต่ปี 2015 จนถึงณปัจจุบันจะอยู่ในกลุ่ม Sub Compact Crossover SUV ครับ ในต่างประเทศวิทาร่าจะขึ้นชื่อในเรื่องของราคาที่ไม่แพง ลุยได้จริง ออปชั่นถือว่าหรูหรานะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถ SUV ทั่วไป ราคาอะไหล่ไม่แพง แต่ในบ้านเราขายแค่ 3 เจนครับ นอกเหนือจากนั้นไม่มีเข้ามาขายอีกแล้วนะ และ body style แบบ 3 ประตู มีถึงแค่เจน 3 เท่านั้นนะครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Suzuki Vitara JLX 3 ดอ เจนที่ 1 รหัส TA โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 1988 จนถึงปี 1998 และรถคันนี้จดทะเบียนในปี 1995 ครับ มาดูเครื่องยนต์กัน สกู๊ปตรงนี้ติดเพิ่มนะครับ เมื่อก่อนคันนี้ติดเทอร์โบมาก่อน เครื่องยนต์เดิมจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.3 แต่อาจจะเจอวาง 1.6 หรือ 2.0 มาด้วยครับ รหัสจะเป็น G13 G16 และ H20 นะครับ แรงม้าจะอยู่ในช่วงของ 71 แรงม้าจนถึง 142 แรงม้า แรงบิด 102 จนถึง 230 นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบธรรมดา 5 สปีด และอัตโนมัติ 3 สปีดครับ และในรถรุ่นนี้จะมีเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับ รหัสจะเป็น XUD เพื่อการตอบสนองกับการใช้งานในปัจจุบัน คันนี้เลยวางเครื่องยนต์ข้ามสายพันธุ์ เป็นเครื่องยนต์ของ Toyota แบบวางหน้า วางตรง ขับ 4 แบบพาร์ทไทม์ขับวาล์วด้วยสายพาน ขนาด 2.0 ลิตร รหัส 3S FE 4 สูบเรียง Single Overhead Camshaft 16 วาล์ว 126 แรงม้าแบบ HP แรงบิด 178 นิวตันเมตร ชนเข้ากับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดเดิมๆ ของวิทาร่าครับ คำแนะนำเพิ่มเติม วาง 3S FE ยังไงให้จบนะครับ 1. ตัวเครื่อง 3S FE เนี่ย ถ้าเราได้เครื่องเชียงกงที่เป็น RAV4 ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะได้เครื่องจากไลท์เอสซึ่งเครื่องมันค่อนข้างช้ำอยู่พอสมควร ก่อนที่จะวางเข้าไปข้างในครับ ควรทำการ overhaul เครื่องไปเลยทีเดียว การวางเครื่องยนต์ต้องใช้ตำแหน่งเดิมเท่านั้นนะครับ แต่ใช้ยางรองแท่นเครื่องของ 3S ไม่ควรดันเครื่องเข้าไปด้านใน เพราะจะมีปัญหาต่อเนื่องเยอะมากครับ แต่พอวางในตำแหน่งเดิม เราจะต้องดัดแปลงฝากระโปรงครับ ต้องตัดกระดูกงู เพราะว่ามันติดด้านหน้าเครื่อง ต้องเปลี่ยนพัดลมไฟฟ้าให้เป็นแบบบางลง และตัวพัดลมไฟฟ้าครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังจะต้องแรงเท่ากันครับ ไม่อย่างนั้นเวลาใช้งานจริง ลุยออฟโรดแล้วมีปัญหา 2. ระบบเกียร์แบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับสำหรับเกียร์อัตโนมัติ ให้ใช้เกียร์ของ 3S เอามาชนกับเกียร์ slow เดิมของวิทาร่าถึงจะใช้งานได้ แต่ถ้าเป็นแบบเกียร์ธรรมดาให้ใช้ของวิทาร่าได้เลยครับ เพียงแค่แปลงหัวหมูหน่อยเท่านั้นเอง 3. ระบบความร้อน หม้อน้ำสามารถใช้หม้อน้ำเดิมได้นะครับ หรือถ้าเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมไปเลยก็ได้ทีเดียวจบ วาล์วน้ำต้องเปลี่ยนเป็นขนาด 76.5 องศา และใช้ thermo switch อยู่ที่ 76 องศาคุม พัดลมหน้าเครื่องจะต้องมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ทั้งด้านหน้าและด้านหลังต้องให้แรงเท่ากันครับ แต่ว่าตำแหน่งในการติดตั้งเนี่ยมันจะเยื้องกันเล็กน้อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องตรงกันซะทีเดียว ในส่วนของอุณหภูมิน้ำแนะนำให้ทำใหม่ทั้งระบบนะครับ เป็นแบบดิจิตอล การติดตั้งเนี่ยแนะนำให้ติดตั้งเป็นแบบเซ็นเซอร์ เอาเข้าไปใกล้กับเสื้อสูบให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะถ้าเราเอาเข้าไปจุ่มในน้ำเนี่ยเวลาน้ำหายแล้วมันจะไม่ทำงานนะ 4. ระบบน้ำมันสามารถใช้ของเดิมได้เลยสำหรับรถคันไหนที่ติดแก๊สมาแล้ว สามารถใช้ชุดหัวแก๊สเดิมของวิทาร่าได้ครับ เพลทและ label ที่รถเดิมควรจะต้องมีในห้องเครื่อง 1 จุดครับ บนฝากระโปรง 2 จุดครับ 1 และ 2 ครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0ถึง100 11.1 วินาที Top Speed 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว 5 เมตรครับ ช่วงล่างเป็นแบบอิสระทั้ง 4 ล้อ ด้านหน้าเป็น double wishbone ด้านหลังเป็น multi-link แบบ 4 link พร้อมทั้ง coil spring ระบบเบรกหน้าเป็น disc หลังเป็น drum แต่ยังไม่มี ABS ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด 195 65 15 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ 185จนถึง 215 ปัจจุบันคันนี้ผ่าซุ้มล้อแล้วนะครับ เอาซุ้มล้อเดิมไปผ่า กลายเป็นล้อขนาด 16 นิ้ว ใส่ยางขนาด 245 70 16 ครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance 201 มิลลิเมตรแต่คันนี้เอาไปยกสูงขึ้นอีก 2 นิ้วนะครับ เพื่อความอเนกประสงค์ในการใช้งานสำหรับน้ำหนักรถอยู่ที่ 1.05 ตัน และคันนี้ไปใส่ชุดแต่งเป็นแบบ wide body เพิ่ม กว้างขึ้นมาประมาณ 3 นิ้วครับ เพื่อให้มันรับกับล้อไม่ผิดกฎหมายครับ มิติตัวรถแบบเดิมๆ มีขนาดกว้าง 1.63 ยาว 3.62 สูง 1.66 เมตร ฐานล้อมีความยาว 2.20 เมตรครับ หลังคารับน้ำหนักได้จุดละประมาณ 50-75 กิโลกรัม โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style SUV แต่บางสื่อนะครับ เขาเรียกว่าแฮชแบ็กแพลตฟอร์ม TA แพลตฟอร์มสำหรับ body style ของรถรุ่นนี้จะมีอยู่ 3 แบบนะครับ 2 ประตูแบบ Convertible และ 3 ประตูกับ 5 ประตูแบบ SUV ครับ ถังน้ำมันมีขนาด 42 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน 91 ขึ้นไปนะครับ แต่ปัจจุบันคันนี้ดัดแปลงให้ใช้ E20 ได้แล้วนะ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตอนป้ายแดงมีมาให้ 3 ดอกนะ กระจกทุกบานจะทำจากบริษัทอาซาฮีครับ เลเบลที่เสา B มีอยู่ 1 จุดครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุเป็น soft touch ทั้งหมดครับ ล็อกประตู สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 2 บาน ล็อกกระจก ช่องเก็บเอกสารลึกครึ่งฝ่ามือครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 4 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิง มีช่องเก็บของให้บริเวณด้านข้าง ไม่มีหนุนหลังมาให้นะครับ เป็นรถเกียร์ธรรมดาไม่มีที่พักเท้ามาให้นะครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมัน ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา ไล่ฝ้าด้านหลัง ช่องแอร์ พวงมาลัยของเดิมจะเป็นแบบ 3 ก้านนะครับ เหล็กหุ้มด้วยยูรีเทน วงกำลังดีแต่ขนาดมันจะเล็กกว่ามือไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันใส่พวงมาลัยของโมโม่แทนนะ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับได้ 2 ทิศทางขึ้นกับลงครับ ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือ ปรับได้ 3 ระดับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านขวา ตามสไตล์ของรถในยุคนั้น สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่บนคอพวงมาลัยครับ เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อก แบ่งออกเป็น 4 หน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวา ความเร็วไม่ถึง 160 อุณหภูมิ น้ำมัน และวัดรอบครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง ถือว่าออกแบบมาได้ดีมากนะครับ ในยุคนั้นเป็นรถ SUV ก็จริง แต่ดูมีความหรูหรา ฟังก์ชันการใช้งานทำได้ดีครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่อง ระบบแอร์ในยุคนั้นเป็นแบบ R12 นะครับ ในปัจจุบันไม่มีใช้แล้ว ถ้าแปลงระบบควรจะแปลงเป็น R134 ทั้งระบบครับ แอร์จะเย็นฉ่ำเหมือนเดิม วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดครับ ตามสไตล์ของรถในยุคนั้นนะครับ ด้านบนคอนโซลจะเป็นที่วางของ คันนี้มีมาให้ 2 จุด มีตรงกลางกับบริเวณด้านข้าง และตรงพื้นที่ด้านข้างคนขับ เขาออกแบบมาให้เป็นมือจับด้วยครับ เวลาที่เราเข้าไปลุยจริง จะได้มีจุดยึดนะ ช่องแอร์วางคู่กัน 2 ช่อง ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับ มือเลื่อน ง่ายๆ โง่ๆ แต่โคตรทน โหมดการใช้งาน เปิดปิดการทำงาน ปรับแรงลมได้ 4 ระดับ ปรับอุณหภูมิ อากาศภายในภายนอก และรุ่นนี้นะครับ เวลาที่ไฟไม่สว่างนะครับ หรือว่าไฟเห็นได้แค่จุดเดียว แสดงว่าช่องนำแสงนะครับ หรือว่าเส้นนำแสงของรถรุ่นนี้มันหายไปครับ ด้านล่างจะเป็นวิทยุขนาดวันดินนะครับ และช่องเก็บของ แต่ว่าของเดิมๆจากโรงงานจะเป็นวิทยุ และตรงนี้นะครับจะเป็นนาฬิกาดิจิตอลสีเขียว ตรงกลางจะเป็นที่เขี่ยวบุหรี่ และขวามือสุดจะเป็นที่จุดบุหรี่ครับ อาการประจำรุ่นก็คือกรอบตัวนี้แตกนะครับ อย่างคันนี้เองก็เป็น เวลาที่จะซื้อชิ้นเดียวหายากมากครับ ต้องซื้อทั้งคอนโซลราคาอยู่ที่ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 บาทครับ ที่ปัดกระจกและที่ฉีดน้ำกระจกหลังครับ ปรับรอบเครื่องครับ เกียร์เป็นแบบธรรมดา 5 สปีดครับ การใช้งานก็โดยทั่วไปครับ แต่วางกับเครื่อง 3S นะครับ มันจะมีข้อแตกต่างอยู่นิดนึง ถ้าเป็นแบบเกียร์ธรรมดานะครับ ใช้เกียร์เดิมของวิทาร่าเลย แต่ต้องดัดแปลงหัวหมูครับ ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติ เราจะต้องใช้เกียร์ของ 3S เข้ามาใช้แทนนะครับ และจะต้องใช้เกียร์ฝากหรือว่าเกียร์ transfer เป็นแบบเกียร์เดิมนะครับ ตัวเกียร์จะเป็นระบบ part time นะ เบรกมือเป็นแบบพวงมาลัยซ้าย วัสดุเป็นเหล็กหุ้มด้วยยูริเทน ช่องเก็บของกระจุกกระจิก และช่องเก็บเหรียญครับ ด้านหลังจะเป็นช่องเก็บของกระจุกกระจิก พื้นด้านล่างเป็นพลาสติก ลึกประมาณ 3 นิ้วฟุตครับ ที่พักแขนทางด้านซ้ายไม่มีนะครับ ด้านขวาวัสดุเป็น soft touch ความรู้สึกในการเท้าถือว่าโอเค ระยะกับพวงมาลัยดีครับ เก๊เก็บของด้านหน้า มีรูล็อกกุญแจครับ ตรงนี้ลุงชอบ ด้านในลึกประมาณฝ่ามือครึ่ง พื้นวัสดุเป็นพลาสติกครับ และที่เปิดฝากระโปรงหน้าจะอยู่ในเก๊ะครับ คันนี้คู่มือติดรถหายนะครับ เหลือแต่ book service สำหรับค่าภาษีรายปีณปัจจุบันอยู่ที่ 892 บาทครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสงครับ ความกว้างกำลังดี ความยาวสั้นไปนิดนึง ด้านหน้าจะไม่มีไฟส่องห้องโดยสารมาให้นะครับ มีแต่ไฟส่องแผนที่ สมัยนั้นถือว่าเก๋มากครับ ม่านบังแดดวัสดุแย่มากครับ เป็นกระดาษอัดนะ เวลาผ่านมานานๆแล้วมันจะเสื่อมสภาพแบบนี้ครับ จะมีกระจกสองหน้ามาให้ทางด้านซ้ายมือ ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคามีมาให้ทั้งหมด 4 อันครับ วัสดุหลังคาแค่พอใช้ได้นะครับ ในยุคนั้นยังไม่เน้น ไฟส่องห้องโดยสารจะอยู่ระหว่างเบาะคู่หน้าครับ เบาะที่นั่งคนขับมาในสไตล์ออฟโรดนะครับ เล็กกระชับ คนตัวใหญ่นั่งอึดอัดนิดนึง วัสดุจะเป็นผ้านะครับ บริเวณที่สัมผัสกับร่างกายตรงนี้จะเป็นผ้าลาย บริเวณด้านข้างเป็นผ้าทึบ ตัวเบาะใหญ่กว้างแบครับ แต่ที่พนักพิง ปีกเบาะใหญ่และหนา ตรงนี้เขาทำให้เผื่อเวลาที่เข้าไปลุยออฟโรดครับ มันจะได้อุ้มตัว หัวหมอนโดยรวมแค่พอใช้งานได้ครับ เป็นแบบ fix ตำแหน่งปรับความสูงไม่ได้ ความรู้สึกในการพิงเนี่ยมันค่อนข้างแข็งครับ เบาะด้านข้างคนขับ เหมือนกับเบาะคนขับทุกประการ ปรับได้ 4 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิง ระดับสายตาลุงจะอยู่สูงกว่ากึ่งกลางกระจกประมาณ 2 นิ้วครับ legroom จุดที่แคบที่สุดมีอยู่ 3 นิ้ว พื้นที่วางเท้าขาขวาเหยียดได้ไม่สุดนะครับ เพราะมันติดซุ้มอุโมงค์เกียร์ต้องขยับมาประมาณ 4 นิ้วครับ ถึงจะเหยียดได้สุดสำหรับขาซ้าย ติดซุ้มล้อเช่นเดียวกัน ขยับประมาณ 6 นิ้วถึงจะเหยียดได้สุด เวลาที่เราเหยียดขาสุดจะมีระยะห่างจากคอนโซลประมาณ 4 นิ้วครับ headroom มีอยู่ 2 กำปั้นครับ กระจกประตูคู่หน้าจะลงได้สุด คู่หลังเปิดได้แบบหูช้างนะครับสำหรับประตูจะมาในลักษณะของรถสไตล์คูเป้ ประตูจะกว้างกว่าปกติครับ เพราะเอาไว้เผื่อเข้าเบาะแถว 2 ด้วย วิธีการเข้าเบาะแถว 2 ค่อนข้างยุ่งยากอยู่พอสมควรครับ อย่างแรกสไลด์เบาะไปด้านหน้าให้สุด อย่างที่ 2 พับเบาะครับ ถึงค่อยปีนเข้าไปได้ ด้านหลังเบาะคู่หน้าไม่มีช่องใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้นะครับ เบาะแถว 2 วิทาร่า 3 ดอมีเซอร์ไพรส์ครับ ถ้าไม่ติดที่หัวหมอนกับ legroom ถือว่าเป็นเบาะที่นั่งดีมากครับ เนื่องจากการออกแบบเป็นแบบ theater seat หรือเป็นแบบขั้นบันไดนะครับ แต่แถว 2 วางไว้สูงมาก สังเกตดูลักษณะการนั่งนั่งได้ค่อนข้างสบายครับ เพราะว่ามันสูงจากพื้นเยอะ legroom เป็นศูนย์ก็จริง แต่พื้นที่วางเท้าดีครับรางเบาะด้านหน้าสูงสอดเท้าได้สุด ตัวเบาะค่อนข้างสั้น แต่ถ้าเทียบกับฐานล้อและมิติรถถือว่ายอมรับได้ครับ พนักพิงอยู่ในองศาที่ดีระดับหนึ่ง แต่หลายคนเอาไปดัดแปลงครับ ไปโมให้มันปรับเอนได้มากขึ้น มันจะนั่งสบายมากขึ้นครับ หัวหมอนเป็นแบบ fix ตำแหน่ง ตามสไตล์ของรถในยุคนั้น ถือว่ายอมรับได้ครับ headroom มีอยู่1กำปั้นครับ กระจกด้านข้างใหญ่และกว้างครับ เวลาเข้ามานั่งแล้วไม่อึดอัดนะ เพราะว่าเบาะเองเนี่ยก็สูงทำให้เรามองเห็นกระจกด้านหน้าได้ด้วยครับ และสามารถเปิดได้เป็นแบบกระจกหูช้างครับ เพื่อการระบายอากาศ บริเวณด้านข้างทั้งสองด้าน จะมีที่เขี่ยบุหรี่และถาดวางของมาให้ครับ ลึกประมาณ 3 นิ้วฟุต ทางด้านซ้ายมือจะมีฮุกแขวนของมาให้ 1 อัน รับน้ำหนักได้ประมาณ 3 กิโลกรัมครับ ในยุคนั้นแถว 2 ยังไม่มีเข็มขัดนิรภัยมาให้นะครับ ยางอะไหล่จะอยู่ที่ฝาท้ายด้านหลังนะครับสำหรับมือเปิดฝาท้ายจะอยู่ตรงนี้ วิธีการเปิดจะเปิดแบบประตูบ้านนะครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งของรถพวกนี้ก็คือ ฝาเปิดชิ้นเดียวมันกินพื้นที่ครับ และความยาวนะครับของฝาจะอยู่ที่1เมตร40 เซนครับ อาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือประตูตกนะครับ เวลาที่มันตกแล้วจะทำให้น้ำรั่วเข้าห้องโดยสารจากบริเวณด้านบนครับ เพราะฉะนั้นการติดแก๊ปหลังถือว่าช่วยได้นะ ห้องเก็บสัมภาระมีพื้นที่อยู่ 220 ลิตรครับ ถือว่ากระจุ๋มกระจิ๋มมาก แต่ถ้าเปรียบเทียบกับขนาดตัวรถเข้าใจได้ครับ วางกระเป๋าในแนวตั้งไม่ได้นะครับ และลุงเข้าไปนั่งไม่ได้นะ ในกรณีที่คนนั่งแถว 2 เป็นคนตัวเล็ก เราสามารถปรับพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระเพิ่มได้ ด้วยวิธีการสไลด์เบาะครับ ถ้าปรับเบาะในลักษณะนี้จะมีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระประมาณ 250 ลิตรครับ ลุงพอเข้ามานั่งได้แล้วครับ ในกรณีที่มีผู้โดยสาร 3 คน เบาะแถว 2 สามารถพับได้แบบ 50-50 ครับ ด้วยวิธีการดึงสลักพับราบในลักษณะนี้ก็ได้ หรือจะยกพับไปในลักษณะนี้ก็ได้ครับ และใช้ตัวค้ำล็อกสำหรับตัวค้ำตรงนี้ก็มักจะเป็นปัญหาใหญ่ครับ เพราะโดยปกติมันจะเก็บแบบนี้ได้ครับ แต่คนไม่รู้หรือไม่เป็นนะครับ มันก็เลยบุบบุบบี้บี้อย่างที่เห็นเนี่ยครับ ถ้าพับเบาะในลักษณะนี้จะมีพื้นที่อยู่ประมาณ 350 จนถึง 400 ลิตรครับ ถ้าพับเบาะแถว 2 ในลักษณะนี้จะมีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระโดยรวมถึง 845 ลิตรครับ พื้นที่ขนาดนี้ขนของได้เพียบ แต่คุณต้องเดินทางแค่ 1-2 คนเท่านั้นนะครับ ข้อดี 1. รูปร่างหน้าตายังดูไม่ตกยุค 2. อะไหล่เยอะของแต่งเพียบของใหม่มีให้เบิกสบายใจได้ 3. เป็นรถที่ลุยได้ดี ฐานล้อสั้น มุมก้มมุมเงยดี น้ำหนักตัวไม่เยอะ มิติตัวรถดี มีความคล่องตัวสูงครับ 4. อู่เฉพาะทางมีเยอะ ซ่อมจบง่าย ไม่จุกจิก ไม่ปวดหัวครับ 5. สามารถวางเครื่องข้ามสายพันธุ์ได้ วางและจบจริง ใช้ได้ยาวๆ แต่ถ้าซื้อมาทำเองไม่คุ้มครับ 6. ราคาซื้อขายมือสองแข็งโป๊ก กาลเวลาทำอะไรเธอไม่ได้ ถึงไม่ขึ้นแต่ก็ไม่ลงครับ ข้อเสีย 1. ไม่มีระบบ ABS มาให้ โดยส่วนตัวลุงไม่ชอบครับ 2. เป็นรถที่ฐานล้อสั้น ลุยได้ดีก็จริง แต่เวลาวิ่งทางเรียบกระเด้งกระดอนครับ ปรับช่วงล่างยาก 3. อัตราสิ้นเปลืองถือว่ากินน้ำมัน ถ้าเปรียบเทียบกับรถในยุคนี้ เพราะว่ายังเป็นเทคโนโลยีเก่าครับ 4. ภายในห้องโดยสารค่อนข้างแคบ เพราะว่าตัวรถเล็ก แถว 2 เข้าออกลำบาก ออปชั่นไม่เยอะถ้าเปรียบเทียบกับรถในยุคปัจจุบัน แต่สมัยนั้นถือว่าดีนะครับ และที่สำคัญที่วางแก้วน้ำไม่มีครับ 5. อุปกรณ์เกี่ยวกับพวกของเล่นของแต่งเพียบ ถ้าเผลอมีกระเป๋าฉีกครับ 6. เครื่องเดิม อืด อัตราเร่งไม่ดี วางใหม่จบกว่าใช้งานได้จริงสำหรับลุงครับ อาการประจำรุ่น 1. ระบบความร้อนตามประสารถเก่า ให้เช็คหม้อน้ำ พัดลม วาล์วน้ำ หลักๆประมาณนี้ครับ 2. ระบบไฟฟ้าโดยเฉพาะสายไฟ ถ้าเก็บยาวแนะนำให้เดินใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะรถจะขับดีขึ้นด้วย 3. ระบบช่วงล่างเป็นแบบอิสระทั้ง 4 ล้อ ด้านหลังเป็นโฟลิงฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงจะมากกว่าทั่วไปครับ 4. ระบบแอร์เย็นแต่ไม่ฉ่ำ เพราะว่าของเดิมเป็นแบบ R12 นะครับ ปัจจุบันเราใช้ R134 โดยส่วนตัวแนะนำให้ลงของ Toyota ครับ จบกว่า 5. วัสดุภายในบางอย่างเสื่อมสภาพง่าย เช่น ม่านช่องแอร์และตรงบริเวณคอนโซลกลางครับ ส่วนใหญ่มักจะแตกตรงบริเวณนาฬิกา อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 7-9 กิโลลิตร นอกเมือง 10-12 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9-10 กิโลลิตร ตรงนี้ลุงพูดถึงขับในความเร็วที่กฎหมายกำหนดนะครับ ถ้าขับเร็วกว่านี้บอกเลยว่ากินแบบสูบเลย แต่ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเครื่องยนต์ 1.3 กับ 1.6 ของเขา ลุงบอกเลยว่าอัตราการสิ้นเปลืองกินใกล้เคียงกันครับ คู่เปรียบ 1. Mitsubishi Pajero JR 2. Toyota RAV4 3. Daihatsu Rocky และ 4. Isuzu Mu ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อยในยุคนั้นเริ่มต้นตั้งแต่ 300,000 จนถึง 400,000 บาทครับ ราคามือสองณปัจจุบันต่ำสุดที่ลุงเคยเห็นก็คือ 270,000 บาท มากสุดที่มีการซื้อขายกัน 350,000 บาท ขึ้นอยู่กับสภาพของตัวรถ เครื่องยนต์และของแต่งครับ กับ Suzuki Vitara โฉม 3 ประตู โดยส่วนตัวลุงมองว่าเขาเป็นดาวค้างฟ้า กาลเวลาทำอะไรเขาไม่ได้ครับ ราคามือสองณปัจจุบัน เมื่อเปรียบเทียบกับราคาป้ายแดง มีระยะห่างกันแค่นิดเดียวครับ ตัว body style ถือว่าดีนะครับ การใช้งานถือว่าดี แต่มันเป็นรถยนต์ขนาดเล็ก มันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกันไป แต่ในเรื่องของอะไหล่ถือว่าลงตัวมากครับ จนถึงณปัจจุบันคุณยังสามารถหาอะไหล่ใหม่ป้ายแดง เอามาใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าเงินคุณถึงสำหรับในเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวัน ถ้าอยากจะใช้งานจริงๆ การวางเครื่องอย่างคันนี้ถือว่าเป็นคำตอบครับ มันอาจจะดูข้ามสายพันธุ์ก็จริงนะครับ แต่สิ่งที่คุณจะได้มาก็คือในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ อัตราเร่งตีนต้นที่ดีขึ้น และค่าซ่อมบำรุงนะครับ ซึ่งมันซ่อมง่ายแบบโตโยต้า ฉะนั้นใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบาย ลองตัดสินใจกันดูครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Suzuki Vitara นะครับตัว 3 ประตู โดยส่วนตัวสำหรับลุงเนี่ยมองว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งนะครับที่สักครั้งในชีวิตต้องได้ขับก่อนตายครับการใช้งานโดยทั่วไปถือว่าดีมากนะครับเสา A เสา B เสา C ไม่มีปัญหานะครับทัศนวิสัยดีเยี่ยม ครับลุงเคยอยู่ตั้งแต่ในยุคที่มัน เฟื่องฟูนะครับ ร่วงโรยนะครับ จนราคาตอนนั้นเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 7-8 หมื่นบาทนะครับแล้วก็ราคาก็ตีขึ้นไป เป็นอย่างปัจจุบัน การใช้งานโดยทั่วไปนะครับช่วงล่างก็ต้องยอมรับว่ามันแข็งกระด้างนิดนึงครับเพราะมันเป็นรถ SUV นะ และอย่างหนึ่งฐานล้อสั้น เวลาที่มาขับจริงครับมันจะกระเด้งกระดอนอยู่พอสมควรเพราะ ระยะของฐานล้อมีผลครับบางทีลูกหน้าเนี่ยนะครับหมายถึงว่าเวลาเราขึ้นลูกระนาดนะครับด้านหน้านะครับโชคอัพยังคืนตัวไม่เสร็จเลยลูกหลังขึ้นแล้วทำให้มันมีการกระแทกหรือกระชอกเพราะฉะนั้นวิธีการปรับแต่งโชคอัพเนี่ยถือว่ายากอยู่พอสมควรนะครับถ้าจะเอาให้มันนิ่มนวลนะแต่ถ้าคุณเข้าใจตัวรถหรือ character ของตัวรถจะไม่มีปัญหา การวางเครื่องยนต์นะครับที่เป็น 3S FE นะครับถึงณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ต้องลองและมีสูตรตายตัวและทำได้อะไรได้ง่ายๆนะครับอย่างที่ลุงแจ้งไว้ในคลิปนะลองตัดสินใจกันดูครับกับงบประมาณนะตัวรถอย่างหนึ่งเวลาวางเครื่องอีกอย่างหนึ่งประมาณ 150,000 บาทฉะนั้นสำหรับลุงถ้าคุณต้องการรถประเภทนี้นะครับโดยส่วนตัวแนะนำว่า ให้ซื้อแบบที่เขาทำสำเร็จแล้วมาจะจบกว่าและง่ายกว่าครับ